สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเห็ดหมูกรอบครับผมไปกินเองครับผมซื้อของแพงครับผม หมูสามชั้นของเขาครับผม ติดตามชมต่อไปครับ ครับผมหั่นหมูของเขาครับผมชิ้นครับผม นี่โลหนึ่งครับผม <laughs> ไปสามตอนพอดีครับ น้ำของเขาก็เดือดแล้วครับผม หมูสามชั้นของเขาครับผมลงไปเลยหนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น โอ้โห ครับผมต้มทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันต่อครับผม ครับผม สิบห้านาทีแล้วครับผมเดี๋ยวเอา หมูเขาขึ้นครับผม โอ้ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ครับผม น้ำหมูเขาครับ สมเลยครับผมจิ้มเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวมาบังกันครับ บังงามๆครับผม อ๋อ โอ้ อันนี้มันหนาครับครับผม ครับผม บังเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราน้ำส้มสายชู ราดอีกทีหนึงครับผม น้ำส้มสายชูของเขาครับผมใส่เลยครับผม บดเลยครับผม ยำขยำครับรูปๆโคลี่โคลี่ครับผม อันนี้หนังหมูกรอบสูตรซายเปิ้ลนะครับผม <laughs> ต้องเห็ดทีแรกครับผม ครับผมเดี๋ยวไปตากแดดครับผม ตากแดดเลยครับผม ตากทิ้งไว้สักสามสี่ชั่วโมงครับผม สามชั่วโมงกว่าครับผมเจ็บสี่ชั่วโมงครับผม เดี๋ยวเราลองไปทอดกันเบื้องครับผม ครับผมน้ำมันห่อก็ฮ้อนแล้วครับผม หมูสามชั้นห่อครับผมลงไปเลยครับผม ทอดข้างหนังก่อนนะครับผม เข้ามากับทางครับผม อืม งามเลยครับผม ครับผมน้ำมันราดน้ำอีกครับผมอย่างโนกรอบ เอาขึ้นเลยครับผม อืม ยังลามครับผม ครับผมหมูกรอบของเขาก็เรียบร้อยแล้วครับผม จะได้เขาก็ซิมก่อนนะครับผมขออนุญาตซิมก่อนจากคำครับผม ตอนไหนรอ ตอนนี้แหละครับ อืม โอ้ งามบ่ครับผม อืม ครับผมหมูกรอบครับผมสูตรซายเปิ้ลครับผม อืม อืม ครับผมสุดยอดครับผมคักขนาด